เด้อพี่น้องมาหาเก็บเห็ดรอบค่ำจ้า ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วก็มาหาเก็บเห็ด มาเด้อจ้ามาหาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง เอ้า มีบ่ โอ้ยมาเก็บเห็ดกับหมู่จ้า เอิ้นถามกันว่าไม่ได้เห็ด มาได้แท้ย่านหลงกัน มาเก็บเห็ดย่านหลงกันจ้ะพี่น้อง ปลาหกหก มาหาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง อันนี้ได้ดอกหนึงเลยจ้ะพี่น้อง ดอกมันใหญ่เลยจ้ะ มีแต่เห็ดตายเบี้ยหลายค่ะ เห็ดกินว่าท่านล่ะ ฝากติดตามคลิปยายเนี่ยด้วยจ้าเด้อ คลิปยายดอกไม้พลัดถิ่นจ้ะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปสองมือแล้วจ้า ยากหลายเลยบ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่น้อง หวัดดีเด้อจ้าเด้อหวัดดีจ้า